สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้พี่แอนสระผมให้ศน.ต๋องแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะไปเอา วันนี้จะพาทำสปาร้อนนะคะ เดี๋ยวพี่แอนไปเตรียมส่วนผสมก่อนนะคะ
เอาแต่น้ำร้อนมาใช่ไหม
เอาส่วนผสมมาเทใส่ถ้วยก่อนน้ำร้อนนะทีหลัง
เอาผสมใส่อะไรเดิม
ก็ใส่ตัวทรีทเมนต์อะ ทรีทเมนต์2ช้อนโต๊ะ กันร้อนกันช็อตอย่างละฝา เดี๋ยวพี่แอนจะพาทำสปาร้อนนะคะทุกคน สวัสดีทุก เอาแปรงสี เอาถ้วยสีพร้อมแปรงนะคะ วันนี้นะเราจะ พาทำสปาร้อนนะคะ ตอนนี้พี่แอนเตรียมถ้วยสี ไม่ใช่ ใช้ทรีทเมนต์เบอริน่านะคะ ใช้ทรีทเมนต์เบอริน่า2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้กัน ช็อตกันร้อนของเบอริน่าอย่างละฝา แล้วก็พี่แอนก็ไปกดน้ำร้อนมาประมาณ50 ml นะคะ พี่แอนไอ ถ้วย ml เมื่อคืนล้างยัง อยู่บนกล่องสี ถ้วยตวงอะ ล้างยัง ตอนนี้พี่แอนกำลังเตรียมส่วนผสมนะคะ ตอนนี้ผมน่ะสระแล้ว แล้วก็ตอนนี้ปล่อยให้ผม หมาดๆนิดนึงนะคะ วันนี้พาทำสปาร้อน ใครเคยทำบ้างคะ ทำสีผมอะไรคะอาจารย์ วันนี้ไม่ทำสีนะคะ วันนี้จะพาทำสปาร้อนนะ เราจะใช้ ทรีทเมนต์ของเบอริน่านะคะ2ช้อนโต๊ะ กันร้อนกันช็อตอย่างละฝา แล้วก็ ใช้น้ำร้อนนะคะ ใช้น้ำร้อน 50 ml น้ำร้อนน่ะจะเป็นตัวช่วยเปิดเกล็ดผมค่ะ เราจะเอามาราดลงบนหัวของเรานี่แหละ วันนี้พาทำสปาร้อนนะคะ มันจะมีความรู้สึกอุ่นๆ จะมีความรู้สึกอุ่นๆ ตอนนี้พี่แอนไปเตรียมส่วนผสมค่ะ เพราะว่าเราเป็นผมผ่านการทำสีค่ะ เราจะต้อง ดูแลมากเป็นพิเศษกว่าคนอื่น โดยเฉพาะศน.ต๋องเนี่ย ปิดผมขาวเนี่ยเห็นไหมคะ 20 วัน น้ำ50 น้ำร้อน50เห็นไหมคะทุกคน เราจะปิดผมขาวประจำเลยเพราะฉะนั้นเราจะเจอ สารเคมีค่ะอยู่ตลอดเลยนะคะวันนี้จะพาทุกคนทำสปาร้อน วันนี้จะพาทำสปาร้อนอาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะวันนี้นะ ไหนดูพี่แอนก่อนนิดนึงเดี๋ยวให้พี่แอน เอาถ้วยมาร้อนไหม ลองเอาคนให้เพื่อนๆดูหน่อยเนี่ยค่ะทุกคน ภายในถ้วยนี้ประกอบไปด้วยทรีทเมนต์เบอริน่า2ช้อนโต๊ะ กันร้อนกันช็อตอย่างละฝาแล้วก็ น้ำร้อน50 ml เอามาราดเลยค่ะ
ร้อน
ร้อนๆนั่นแหละราดลงเลยเพราะว่าน้ำเอานี่ตัวนี้ลงด้วยนะ ตัวน้ำร้อนนะคะ
อืม
ตัวน้ำร้อนน่ะจะช่วยเปิดเกล็ดผม อย่าเทใส่หนังหัวเด้ออย่าแกล้งนะ <laughs> เทใส่ผมเลยค่ะค่อยๆลงนะจ๊ะ
ขยับลงมา
มันจะร้อนอย่าเทใส่หัวเทใส่ผม
กระเทใส่ผมนะเนี่ย
กลัว
เอ้า กลัวแต่ก็ทำ
ห้ามเทใส่หนังหัวนะเทใส่ผมนะ เทค่ะเทให้ทั่วเลยร้อนไหม
ร้อนไหมล่ะ
โอ้ยกลัวอุ่นๆสบายดี
ร้อนไหม
เนี่ยค่ะอุ่นๆสบายดีโอ้ยกลัวพี่แอนกลัวหกใส่ปาก
โอ้มันจะหกใส่ปากได้ไงมันอยู่ที่หัวไม่ได้อยู่ที่ปาก
เพราะว่าปากพูดตลอดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตอบคำถามนะคะตอนนี้กำลังลุ้นกลัวพี่แอนเทใส่หน้านะ มันจะร้อนๆอุ่นๆนะคะ อันนี้คือวันนี้มาให้เทคนิคการทำสปาร้อนนะคะ ง่ายมากเลยใช้ทรีทเมนต์เข้มข้นที่เรามีอะค่ะยี่ห้อไหนก็ได้นะ ผสมกับอาหารผมพวกกันร้อนกันช็อตแบบนี้ค่ะ อย่างละฝาแล้วก็ใส่น้ำไป50 ml นะคะหรือประมาณครึ่งถ้วยกาแฟค่ะใส่ไป แบบเมื่อกี้อันเนี้ยร้อนนะเนี่ยร้อน
เสียดาย
อะไรคะ
เสียดาย
เสียดายเอามาให้หมดใช่ไหม เนี่ยค่ะ วันนี้พามา ที่เตียงสระเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะอุ่นสบายมากเลยค่ะเพราะว่าตัวน้ำร้อนจะไปช่วยเปิดเกล็ดผมอะค่ะให้ตัวทรีทเมนต์อะ กับตัวกันร้อนกันช็อตนะคะ ซึมลึกเลยนะคะเนี่ยตอนนี้จะสบายหัวจะแบบ โอ๊ยทำไมสบายอย่างนี้เอามานวด คือเราอ่ะจะต้องสระผมให้เสร็จก่อนนะหรือเราถึงค่อยผสมนะถ้าผสมทิ้งไว้ไม่ได้นะคะมันจะไม่ร้อนนะ เอาร้อนๆเลยนะ เนี่ยค่ะอุ่นสบายหัวมากเลย เอาไปทำให้ลูกค้าได้นะคะสปาร้อนนะเราก็ สระผมให้ลูกค้าเรียบร้อยบิดผมให้หมาดๆเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างที่ศน.ต๋องบอกค่ะแล้วก็เอามา นวดให้ลูกค้าลูกค้าจะชอบมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะนวดจนมันเย็นนะคะ ถ้ามันเย็นตอนไหนก็คือล้างได้นะคะ อย่าล้างตอนร้อนๆนะ ล้างตอนเย็นนะ นะคะ
ตอนเย็นนะค่อยล้างนอนอยู่อย่างนี้นะ
ล้างตอนผมเย็นนี่แหละ นวดไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนกันนวดผมธรรมดานี่แหละ นวดหนังศีรษะก็ได้ แล้วก็ตรงเส้นผมมาพี่แอนก็ลูบๆ ลูบเส้นผมลงไป หยิบปลอยผมขึ้นมานะพี่แอน อย่างนั้นแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆจ้า เนี่ยค่ะ พี่แอนตีผมให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครตีดังแปลว่าชำนาญนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนผมเย็นนะคะ เย็นตอนไหนก็คือล้างได้ ถ้ายังไม่เย็นห้ามล้างนะคะ ถ้าทำได้ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ผมอ่ะจะเป็นการฟื้นฟูผมเลยนะ ทำอาทิตย์ละครั้ง ทำเองก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราไม่มีคนทำให้เราก็ใช้หมวกคลุมอาบน้ำคลุมไว้ก็ได้นะ ตอนนี้หายเย็นยังพี่แอน
เย็นแล้ว
เอ้ยหายร้อนยัง
เย็นแล้ว
แป๊บเดียวเนาะ
ใช่
ไม่นานค่ะ เราแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ไม่ถึง3 นาทีหรอกเนี่ย
ได้ยัง ได้ยัง
เย็นยังเส้นผม
เย็นแล้ว
ถ้าเย็นก็ล้างได้ ให้ดูสีผมพี่แอนนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ผมสีเทา เอ้ยยะ เขาถามคำถามมาว่าไงพี่แอนอ่านออกไหม
ทำสีอะไรอ๋อผมติดเหลืองบนน้ำตาลเทาหม่นเขียวจะแก้ด่างยังไงคะบ้างคะ จะแก้ด่างยังไงบ้างคะ
การแก้ด่างมี2อย่างนะ ก็คือการย้อมสีเข้มกบกับการฟอกค่ะ การฟอกเราจะใช้สูตร ใช้สีสว่างผสมกับผงฟอกนะคะ แล้วก็ย้อมเฉพาะจุดนะคะ อาจจะต้องมาเคลียร์ที่เตียงสระแบบนี้ค่ะ ใช้แชมพูใส่ลงไปด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆหวีค่ะ ตรงไหนที่มันด่างเราก็หวีออกนะคะ แต่ถ้าตรงไหนมันสว่างแล้วเราไม่ต้องลงค่ะ แต่ถ้าเกิดมันด่างมากเราต้องเคลียร์ใส่แผ่นนะคะ แล้วก็ค่อยมาเคลียร์ที่เตียงสระตอนหลังนะ ตอนแรกเหมือนย้อมผมเลยค่ะ แต่เราเคลียร์ใส่แผ่น แล้วก็ป้ายไอตัวสีสว่างกับผงฟอกอะ่ะ แล้วก็แชมพูอ่ะ ป้ายเฉพาะบริเวณที่ด่างๆนะคะ ต้องเคลียร์แบบนี้นะ แบ่งผมบางๆ ไฮโดรเจนใช้แค่ 6% ก็พอ มันก็จะเป็นการฟอก แต่ว่าการฟอกที่มันมีสีรองพื้นนะคะ คิดง่ายๆ คือการฟอกดีๆนี่เอง แต่ว่าใช้สีรองพื้น พอเราเคลียร์แล้วเราค่อยย้อมผมอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันต้องย้อมกบด้วยนะ ต้องใช้สีเทาด้วยไหมคะ เราสีเทาเราจะเอา มาย้อมตอนหลังนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ได้แล้วนะ แต่ของพี่แอนอะเคลียร์นะนี่ เคลียร์ด้วยสูตรที่ว่านี่แหละ เคลียร์แล้วก็ย้อมเทา แต่การเคลียร์ผมพี่แอนน่ะศน.ต๋องผสม2รอบนะ ผสมแบบเดิมเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ทาทิ้งไว้ พอครบ30นาทีก็มานวด นวดแล้วก็ผสมแบบเดิมอีกถ้วยหนึ่งอะค่ะ เอามาเติม ของพี่แอนเคลียร์ได้เนียนนะคะ เมื่อวานน่ะ ใส่แชมพูเยอะๆหน่อย สีดิปโซ่ใส่ไป2รอบ รอบละครึ่งหลอด ผงฟอกใส่ไป รอบละ2ช้อนของ UG นะคะ แต่ว่าใช้เวลาเคลียร์ก็ ของพี่แอนนี่รู้สึกจะใช้เวลาตั้งแต่ลงสีจน ลงสีสว่างอะ พร้อมผงฟอกพร้อมแชมพูอะ เกือบชั่วโมง ชั่วโมงละค่ะ เป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะเคลียร์ให้พี่แอนได้เมื่อวานเนี่ย ของพี่แอนจะมีปัญหาคือ ตรงโคนมันดำ แล้วก็ตรงรอยต่อมันจะเป็นแดงๆ เหลืองๆ ส้มๆ แล้วตรงปลายก็จะผ่านการย้อมด้วย สีแว็ก ก็จะด่างๆนะคะ เมื่อวานทำให้พี่แอนน่ะ ศน.ต๋องก็เคลียร์
ตรงไหนอีกไหม
ก็ข้างๆตรงเนี้ย ตรงหัว สวัสดีนะคะ วันนี้พาทำสปาร้อนนะคะ ก็คือเหมือนเรานวดผมธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าเราไปผสม ทรีทเมนต์ เอาน้ำร้อนผสมนะคะ แล้วก็มาราด ลูกค้าจะรู้สึกสบายหัวมากเลยนะคะ ผสมลงในถ้วยสี เอามาเทได้เลยนะ พี่แอนล้างอีกสักหน่อยอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนยังไม่เกลี้ยง
เดี๋ยว
พี่แอนล้างอะไร ล้างถ้วยเหรอ
ล้างถ้วย
นะคะ ดูสีผมพี่แอนนะ พี่แอนชอบไหม
ได้
ได้นะ
เมื่อกี้ขับรถไปกินข้าวมีแต่คนมอง
มีแต่คนมอง
จนต้องเอาหมวก
อายเลยเหรอ
ขอหมวกกันน็อกดีเจมาใส่กลับบ้าน
เขาถาม เขาก็คงจะมองละมั้ง ฝรั่งไหน
ไม่ใช่ฝรั่งหรอก
อะไร
พม่า
ประมาณ
ไหนตรงไหน
ตรงหน้าเนี่ย นิดนึงอ่ะ ตอนนี้หนังหัวยังรู้สึกอุ่นๆตัวน้ำร้อนจะไปช่วยเปิดเกล็ดผมแต่ว่าตัวน้ำเย็นตัวนี้จะช่วยปิดนะคะ เปิดแล้วก็ปิด เนี่ยค่ะลูกค้าจะรู้สึก ฟินสบายหนังศีรษะผ่อนคลายนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะง่ายนะ ไม่ยากเลยเราเรียกว่าการทำสปาร้อน
ยังด่างอยู่เลยเนี่ย ยังเห็นรอยนี่เลย <laughs> แดง
มันแดงไง
เสื้อก็แดงผมก็แดงวันนี้วันอาทิตย์สีแดง
คำถามถามว่าไงนะพี่แอน
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไหนอะเลื่อนอีกได้ไหม อ๋อทำสีผมทีไรผมเสียตลอดเลยค่ะมีวิธีแก้ไหมคะไม่ค่อยทำสีนานๆหลายปีนึกอยากทำมันต้องบำรุงใส่ชุดบำรุง
ค่ะ ใช่ อยู่ๆถ้าเราเอาสีกับไฮโดรเจนผสมกันในถ้วย
ถ้าเราทำเองนะเสียแน่นอน
แล้วก็ย้อมเสียแน่นอน
ถ้า ทำเองก็ไม่เสีย ไม่เสียก็มีนะเพราะว่าถ้าบำรุงใส่ชุดบำรุง
ใส่3ตัวที่ศน.ต๋องบอกเมื่อกี้ กันร้อนกันช็อตคอลลาเจน กันร้อนใส่ไป1ฝากันช็อตใส่ไป1ฝาแล้วก็ทรีทเมนต์คอลลาเจนใส่ไป1ช้อนสั่งมากับพี่แอนก็ได้นะคะพิมพ์มาที่ไลน์ได้เลยนะ ชุดหนึ่งอยู่ที่373ค่าจัดส่ง40 บาททั่วไทย มันดีขึ้นเลยนะคะเราเอามาไว้
เวลาเราทำสีหรือว่าทำเคมีอะไรก็ช่างเราก็ได้มีตัวบำรุงตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยบำรุงมันก็จะช่วยซอฟผมเรา ไม่ให้เสียนะคะ ถ้าเราทำเองนี่เสียแน่นอนไม่มีชุดบำรุง เราต้องมีชุดบำรุงด้วย ได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ หายใจออกไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่ เอารุด
ปิดตาอีกพี่แอน
อ่ะไป
ตาก็ปิดพิมพ์คำถามมาได้นะคะ
เสร็จ
พิมพ์คำถามมาได้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะตอบคำถามให้กับทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเป่าผมนะคะ ตอนเป่าผมมันอาจจะเสียงดังนะ รีบถามนะคะก่อนจะเป่าผมเพราะว่าถ้าเป่าผมแล้วอ่ะ เสียงมันจะแบบ ดังดังมาก ใส่อาหารผม เนี่ยทำไมทำผมแล้วผมแห้งผมไม่เสียเนี่ยค่ะ ง่ายๆก็คือใช้ตัว กันร้อนกันช็อตเมื่อกี้เราใส่ไปในถ้วยของการทำสปาร้อนแล้วนะ ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเป่าผมเนี่ย เราก็ต้องฉีดอีกนะ ใส่ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
อันนี้นะ
ใช่ ทำไม
ให้เขาดูไง
อ๋อเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่ทันมุกพี่แอนเนี่ยค่ะตัวกันร้อนสั่งมาได้นะคะ95 บาทตัวนี้นะ กันช็อต ตัวนี้79 บาทสั่งมาได้เลยทรีทเมนต์ก็สั่งมาได้นะคะสั่งตัวไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดก็ได้นะคะ สั่งสีสั่ง ตัวบำรุงได้หมด
ฉีดไม่ออกหมด
พี่แอนเอาตัวบำรุงรากผมมาลงให้หน่อย
ฉีดไปก็จะได้
อันนี้ห้ามโดนหน้านะคะ น้ำนมโดนได้แต่ว่าตัวกันช็อตห้ามโดนนะ เอาตัวบำรุงรากผมมาใส่ให้หน่อย ตัวบำรุงรากผมของ BSC นะคะสั่งมาได้นะ สั่งมาได้ทุกตัวเลย อยากใช้ตัวไหนตามศน.ต๋องก็ ฉีดลงหนังศีรษะไม่ต้องลงเส้นผม ลงหนังหัว อันนี้บำรุงรากผม โดยเฉพาะใครที่ฟอกผมอ่ะต้องฉีดนะ บำรุงหนังศีรษะมันก็จะ ช่วยได้ในระดับหนึ่ง โอเค นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเป่าผมก่อนนะคะเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเป่าผมแล้วมันจะไม่ได้ยินอะไรอะค่ะ เนาะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ